เราเพลงก่อนเปิดแล้วกันนะ Welcome to my world Renew your definition. World so high Let me show. ก็แกวัดเป็นผู้ชม YouTube กันนะครับผมนะในวันนี้เนี่ยเราก็กลับกันมาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Honkai Star Rail กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผมนะก็ในตอนนี้เนี่ยเราก็กลับมาสำหรับซีรีส์เปิดกาชาสำหรับเกมนี้กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนั่นเองแหละนะโดยตัวละครที่เราจะเปิดกันในวันนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเธอคนนั้นเนี่ยเป็นซูเปอร์สตาร์ดาราดังสำหรับดาว Penacony เลยก็ว่าได้นะครับผมนะซึ่งเอาจริงๆนะเว้ยเธอไม่ได้ดังแค่ใน Penacony หรอกเรียกว่าเธอเนี่ยเป็นแบบโอ้โหดาวเด่นซูเปอร์สตาร์ไปทั่วจักรวาลเลยก็ว่าได้นั่นเองนะซึ่งเธอคนนั้นเนี่ยก็มีชื่อว่า robin นั่นเองแหละนะ ซึ่งทุกคนก็คงจะสงสัยว่า เอ๊ะ เดี๋ยวด้านไม่ใช่ว่าตู้ robin มันไปแล้วเหรอ เพราะว่าคลิปที่ผมจะลงเนี่ยก็คือลงวันเสาร์ใช่ไหมซึ่งตู้ robin แม่งก็ไปตั้งแต่วันพุธแล้วนั่นเองนะ เออ ซึ่งความจริงก็คือผมอัดคลิปนี้ไว้ตั้งแต่วันอังคารแล้วนะครับผมนะก็คือก่อนที่ตู้ robin จะไปหนึ่งวันนั่นเองแหละนะ เออเอาแล้วทางการเสียเวลาเดี๋ยวเราก็ไปรับชมความเกลือกันเลยดีกว่านะครับผมนะไป โอเคในตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่กันที่ตู้ robin เป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะซึ่งตอนนี้มันก็เหลือประมาณสิบหกโมงเว้ยซึ่งความจริงผมอยากจะเปิดสักเหลือประมาณหนึ่งชั่วโมงอะไรอย่างนี้แต่คุณเข้าใจไหมครับผมนะคือแบบมันช้าเว้ยคือตอนเหลือประมาณแบบเวลาน้อยๆสัก สามสี่ ชั่วโมงคือแบบมันคือตอนเช้านะครับผมนะตอนประมาณเก้าโมงสิบโมงของวันพุธอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นผมก็เลยมาเปิดช่วงตอนกลางวันตอนเย็นๆอะไรอย่างนี้แทนนั่นเองนะครับผมนะซึ่งบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยผมก็ได้เปิด stack ไปประมาณสามสิบ roll แล้วซึ่งผมขอบอกเท้าความก่อนเลยว่าผมเปิดหลุด rate ไปแล้วรอบนึงเว้ยเออคือผมต้องบอกก่อนเลยว่าหลังจากที่ผมได้เปิดอาชลอนเสร็จเนี่ยผมก็พยายามจะเปิดอเวนเจลีนเว้ยซึ่งตอนนั้นประมาณแบบเปิดประมาณห้าสิบ roll มั้งแล้วมันก็ออกทองเว้ยแต่ปัญหาก็คือมันไม่ใช่อเวนเจลีนไงมันกลายเป็นเด็กดอกกระสอบทรายที่มีชื่อว่าหยานชิงนั่นเองเลยนะเออถ้าเกิดแบบว่ามันไม่หลุดไปสีทองตอนห้าสิบ roll อะไรอย่างเงี้ยผมก็อาจจะเปิด robin ตั้งแต่ต้น patch นะครับผมนะแต่พอดีมันหลุดเป็นหยานชิงไงก็เลยแบบ เออก็เลยต้องเปิดท้าย patch แทนนั่นเองนะครับผมนะซึ่งอย่างที่ผมบอกไปว่าผมเปิด stack ไปสามสิบ roll แล้วและเพชรของผมก็น่าจะเปิดได้ประมาณห้าสิบ roll อะเออทั้งเพชรทั้งตั๋วอะไรเงี้ยคือรวมกันได้ห้าสิบ roll นั่นเองนะครับผมนะซึ่งยังไงมันก็ต้องได้แน่นอนแหละแค่มันจะออกช้าออกเร็วนั่นเองนะครับผมนะคือตัวหน้าตัวการันตีแน่นอนจะออกช้าออกเร็วแค่นั้นเองแหละนะดังนั้นเออเปิดเลยดีไหมไม่สิเราต้องทำพิธีรีตองก่อนเลยอย่างแรกเราเปิดมาด้วยเอาการ Trailblazer มายืนตรงนี้จากนั้นทำการกด skill ปึ๊บจากนั้นเปิดเลยนะครับผมนะไม่สิก่อนเปิดเราต้องร้องเพลงประจำตัวด้วยเออการร้องเพลงประจำตัวผมคิดว่าน่าจะช่วยแบบเออทำให้นางออกมาได้ง่ายขึ้นเองนะครับผมนะคืออยากให้ออกมาแบบเร็วๆผมก็อยากเก็บเพชร save ไปเปิดตัว patch หน้าเออทุกคนก็คงรู้กันดีใช่ไหมว่า patch หน้าเป็นตัวอะไรอะซึ่งผมก็อยากเก็บไปเปิดเหมือนกันแต่คือแบบโอ้ยความจริงผมอยากจะ skip นะ robin แต่คือแบบมันไม่ได้ไงนักร้องเลยนะเว้ย มาถ้าอย่างนั้นเราก็เปิดกันดีกว่านะพอร้องเพลงนางไปด้วยเอาเพลงอะไรดีเออเป็นว่าเดี๋ยวค่อยคิดแล้วกันนะไป ชืบโอเค มา Welcome to my โอ้ยังไม่มาเลยโอ้สงสัยร้องเพลงไงเพิ่งร้องเพลงไงยังเมื่อกี้ยังร้องไม่จบเลยอ่ะเออนางก็เลยยังไม่มานั่นเองนะครับผมนะตอนนี้ก็คือเปิดไปสี่สิบโลแล้วยังไม่ออกเลยโอเคได้เป็นเฉียวชี่กูจำชื่อมันไม่ได้ผมจำชื่อไม่ได้ชื่ออ่านออกยากมากเลยนะครับผมนะตอนนี้เราเปิดไปสี่สิบโลแล้ว อีกประมาณสามสิบโลแต่อยากให้ออกเร็วมากขอร้องเลยคืออยาก save เพชร คืออยาก save เพชรไปเปิดน้องไฟไฟนั่นเองนะครับผมนะโอ้โหขอร้องเลยออกมาเร็วๆนะ robin ต่อไปโลที่ห้าสิบเองไงมีวิธีรีตองอะไรไหมไม่ต้องหรอกมั้งอ่ะกดไปอีกทีจึ๊บแต่คราวนี้เราต้องร้องเพลงก่อนเปิดนะเออร้องเพลงก่อนเปิดแล้วกันนะ Welcome to my world Renew your definition World so high Let me show <laughs> ก็ยังไม่มาเลยไม่เอานะโอ้ห้าสิบโลแล้วขอออกเร็วๆได้ไหมโอ้โห เล่นตัวจริงๆนักร้องเนี่ยต้องเข้าใจอยู่นะนักร้องมันค่าตัวแพงนะโอ้โหสี่ โอ้สี่ดาวสามอันเลยนะอือหือ แม่สี่ดาวสามอันอย่างนี้มันต้องมาแล้วป่ะต่อไปโลที่หกสิบแล้วนั่นเองนะครับผมนะเราใกล้จะได้แล้ว โอ้จะออกมาเร็วได้ไหมหรือว่ายังไงดีเอ้ยไปเปิดเพลงในรถไฟดีกว่าเออมีเพลงประจำตัวนางอยู่เดี๋ยวเราไปเปิดเพลงในรถไฟดีกว่านะนี่นี่ อ่ะตั้งค่าให้แล้ว พร้อม ยังไงเพลงยังไม่มาเลย ยังไง มานะครับผมนะเอาไงดี เนี่ยยืนอยู่กลางรถไฟ ปึ๊บกดเปิด ปึ๊บไปเพลงบิ้วมามากอ่ะ เฮ้ย เพลงมันมาแล้วว่ะ robin เธอจะไม่มาได้ยังไงเอาจริงนะเดี๋ยวผมรอท่อนฮุกเดี๋ยวผมรอท่อนฮุกแล้วผมจะเปิด
The endless isolation can't wear down my illusion.
โอเค ไปแล้ว
Someday I'll make a dream unchained.
โอเค Let my heart เพลงหายอีก Let my heart baby spin the wing ก็ยังไม่ออกอีกอะโอ้โห พี่เปิดเพลงให้แล้วนะ เล่นตัวหนักมาก หกสิบโลแล้วยังไม่ออกอีก โอ้ยสงสัยมันคงแตกที่ rate ปกติแน่เลยหมายถึงว่าจะแบบน่าจะได้ห้าดาวช่วงที่ประมาณเจ็ดสิบโลอะเออ Save the wing sorry past the night to taste the primal light ไปเจ็ดสิบโลแล้วออกมาเถอะโอ้โห เล่นตัวหนักมาก เซตตู save เปิดไฟไฟ ไม่มีให้ save แล้วมั้ง ออกช้ามากไม่เอาแปดสิบโลนะกลัวมาก โอ้โห เอาไงดี โอ้ยเพชรล่อยหล่อหมดแล้วจะไปเปิดไฟไฟ ไป ต้องออกแล้วไม่ออกนี่คือโกรธแล้วนะเออ ออกแล้ว เบิ้ลไหมขอเบิ้ลได้ไหมเล่นตัวหนักมากอย่างนี้ขอสักเบิ้ลสองตัวอะไรอย่างเงี้ยเออค่อยคุยกันได้นะอันนี้แอบโลภไปจริงๆนะ มา ผมเปิดไปน่าจะเยอะอยู่นะไม่รู้มันจะออกเร็วไหมอันนี้ หรือเปิดไป โอเคสามสี่แต่มันได้อยู่แล้วล่ะเออ มาแล้วโอ้ตกใจ โอเคคือผมรู้แล้วว่ามันได้ robin แน่นอนแต่คือแบบกูเห็นปราสาทแล้วกูแบบ ภาพจำมันซ้ำรอยมันรู้สึกเหมือนเดจาวูอ่ะเออ ไปมีเบิ้ลไหม โอเคเบิ้ลเป็นมาร์ชแทนนะฮะไม่มีหรอกเบิ้ลนะเออ เศร้าวะ อืม ได้ปกติคือแบบผมรู้สึกเศร้ามากว่าผมรู้สึกแบบว่าเพื่อนรอบตัวกูได้เบิ้ลบ่อยมากอะเออเดี๋ยวคนนู้นก็ได้เบิ้ลเดี๋ยวคนนี้ก็ได้เบิ้ลกูยังไม่เคยได้เบิ้ลเลยถ้าได้เบิ้ลส่วนใหญ่ก็ตัวหลุด rate กับตัวหน้าตู้อะเออ นั่นหมายความว่าเป็นเบิ้ลเปล่าวะเออมันต้องเป็นตัวเดียวกันสิถึงจะเป็นเบิ้ลอะไรอย่างนี้นะครับผมนะแต่เราก็ได้มาแล้วโอ้โหแต่ออกช้ามาก ประมาณแบบโอ้โหเจ็ดสิบกว่าโลอะเจ็ดสิบเกือบแปดสิบมั้งเออแต่ความจริงผมน่าจะเปิดไปประมาณแปดสิบได้อะนะ เออแต่ก็ไม่เป็นไรก็ยังออกนะครับผมนะถึงแม้จะออกช้าก็เถอะมานะฮะสำหรับนักร้องของเราที่ค่าตัวก็ค่อนข้างสมชื่อเลยนะโอ้โหกะแบบว่าเออจะออกประมาณห้าสิบหกสิบอะไรอย่างนี้สรุปก็คือไปออก rate ปกติเจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ดประมาณนี้นะครับผมนะ เฮ้ยกะจะออกเร็วแบบเร็วๆซะหน่อยสรุปไม่เร็วนะส่วนเพจในตอนนี้ก็โอ้โหจะ save ไปเปิดไฟไฟเหลือแค่โลเดียวแล้ว เออเหลือแค่มันตีเดียวมา save ไปเปิดไฟไฟอะเศร้าอะเออแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมนะเรายอมได้ทุกอย่างเพื่อเธอคนนี้นะครับผมนะนักร้องที่ดังไปทั่วจักรวาลและตัวมันเก่งด้วยนะเว้ยเอาจริง robin ตัวมันค่อนข้างเก่งเลยนะโดยเฉพาะทีมโจมตีต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แอบเศร้านิดหน่อยมาเพราะนึกว่าสูตรเปิดตอนที่ตัวละครใกล้จะไปมันจะได้ง่ายไงโอ้โหสงสัยมันต้องใกล้กว่านี้อะเออตอนนี้แม่งเหลืออีกเป็นสิบโอ้โหอีกสิบหกชั่วโมงนะบางทีอาจจะต้องเปิดตอนเหลือสักประมาณสิบนาทีอะไรอย่างเงี้ยมั้ง ก็ขอบคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะที่เราชมคลิปนี้จบนะครับก็ชอบไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเข้าไปนะจะจะมาข่าวตัวนี้นะครับผมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ